ครับ เกี๊ยวเห็ดครับตัวนี้ เกี๊ยวเห็ดทอดไฟแรงนิดนึง ถึงจะกรอบครับผม ครับ ครับผม ครับวันนี้ลุงอ้วน พามาเบิ่งวิธีการทอดเกี๊ยวนะครับผม ครับ ครับเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆ อ่า ครับผม เบิ่งเลยครับ ทอดเห็ด มาหาได้นะครับลุงอ้วนอยู่แยกอ่าเพิ่นแยกหนองตะโพนครับผมทางปั๊มปตทนะครับผม ทางไปโลตัสใหญ่ เป็นยังไงครับมื้อนี้ครับเอาไว้ ลูกค้ามาเรื่อยๆครับผม
ข้อแห้งข้อแห้ง
คอแห้งอ๋อเดี๋ยวมาแลกอันแล้วงานจัดสามขวด
ฮะ
จัดสามขวดโอ้ฝนจะฝ่ามาเด้ออีพ่ออีแม่
สี่สามขวด แป๊บสี่สามขวด
เป๊ปซี่สามขวด ครับผมครับผม อ่า
เขาบอกวันนี้
ครับ
โซ่ได้ขวด
กินโซ่กินโซ่นะครับลุงอ้วนจะกินโซ่นะครับ
ไปส่งหมูกันเด้อ
อ่าโอเคครับผมไปเลยครับผมบ่ไปล่ะ
มันแล้ว
<laughs>
ลุงหวานไปส่งผู้สาวแหม
นี่ครับเกี่ยว อ่าถ่ายคลิปลง YouTube อยู่แฟนผู้ถ่ายอยู่นี่ อ่า ครับ อืม น้ำจิ้มมาผสมกันครับ หวานกับเปรี้ยว บอกเลยว่าเด็ด
เด็ดใบบักม่วง
อืม อืม
เอาหมกแป๊บให้ลูกวันนะ ฮะ เอาหมกแป๊บให้ลูกวันนะ
ฟังเสียงเอาครับว่ากรอบว่ากรอบ ขออนุญาตด้วยครับ
โซ่กินอ่อนๆให้มึงนะจ๊ะ
อ๋อกินหอมไม่ได้ครับหอมลวกปาก มามามาพี่น้องมามา อืม กินให้ลูกค้าเมืองครับลูกค้าบ่เชื่อว่ากรอบไปเลยแซ่บ
บักแตงยั่วๆจ้า
อืม ให้อะไรจะเป็นตัวเด่นนะครับ เห็ดเข็มทองอ่าเจียวทอด
ขายเครื่องน้ำ
อืม
ข้าวบาทบริการปลาเครื่องให้ลูกค้า
อืม ฝากติดตามช่องห้าสิแตกนะไหมนะครับ ของเพจลุงของอัน YouTube ลุงอ้วน จะมาทายกันเกี๊ยวรถแดงเนี่ยนะครับรถแดงเกี๊ยวทอด ครับผมนะ มาละ นี่จะเป็นปูอัดทอดนะครับ อืมหอมเลย หอมเลยครับแต่เตา หอนหอน
ฝนมาแล้วลุงอ้วน
ว่า ภาษาเด้อฝนเด้อ
แม่ก็นั่งแม่ไป
แรงกายไปแล้วเด้อคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ไหนเด้อสรุปสลางขายขายมื้อนี้ไอ้จะฝ่าตกจักสามทุ่มจังตก เอาจักห้าสิบชุดก่อนมื้อนี้จังตกเด้อเดี๋ยวจักห้าสิบชุดก่อน รับประกันความแซ่บครับจากลุงอ้วนพาสิแตก
เสียงเป็นตะกรอบเนาะ
กรอบกรอบ ฝากติดตามด้วยนะครับรถแดงเกี๊ยวทอด ช่องพาสิแตก อาทิตย์ขอกา แท่นนครครับผม เซิร์ชเข้าไปได้ครับผม ครับ ว่างจาก งานครับผมมาเฮ็ดขายเกี๊ยวทอด อ่าสมาชิกท่านไหนสนใจครับก็ได้เด้อประกันรถยนต์ผ่อนสิบเดือน นานสิบเดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะท่าน ครับโดยสำนักงานแทนนครบุญแทนนครประกันภัย ฝากติดตามด้วยนะครับเด้อช่อง YouTube ช่องนี้ ตั้งใจเฮ็ดอีหลีครับอาจจะเสียงดังได้จังหน่อยเสียงรถหลาย อยู่ข้างทางครับ <laughs> ไม่ได้บอกเล่น ครับอยู่ฟุตบาทเลย นะครับข้างปั๊มปตท.หนองตาโพน ครับ ฝากด้วยด้วยนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้วฝนมาแล้ว
ฝนมาแล้ว ฝนมาอีหลีไปก่อนเด้อฝนเด้อ จะเผาตก โอ้ยมื้อนี้ เพิ่งได้ขาย ตั้งมาถึงครึ่งชั่วโมงครับน่าจะได้เกือบสามสิบเหรอยี่สิบกว่าชุดเหรอ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ